สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับอัปเดตภาพรวมของ XAU ภาคเช้านะครับ ก่อนอื่นเราดูภาพของเมื่อวานนิดนึงนะครับ ภาพเมื่อวานผมโพสต์ไว้ประมาณ เก้าโมงที่ เก้าโมงนะ เก้าโมงนะฮะ ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ เขาทำ low ไว้ตรง หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะ แล้วก็มีการยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่เวลาเรามองขึ้นนะ นะครับ มองไปทางนี้ครับ แปด หก นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ นะครับ เก้าแปด บวกๆเนี่ยนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยไปเกิน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา อธิบายแบบนี้นะครับ เมื่อวานเรามองว่าอันนี้ขึ้นมาย่อขึ้นย่อขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงนะครับ พอไปถึงแนวสำคัญสักแนวหนึ่งนะครับ เขาอาจจะมีพักตัวบ้าง นะครับ พอพักตัวบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเขาจะพักตรงไหนนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยยังขึ้นอยู่นะครับ มาดูภาพต่อเนื่องนะตอนดึกๆนะครับ ตอน ตอนดึกๆของเมื่อวานนะครับ ตอนที่ล่าอัปเดตไปประมาณ สองทุ่มสิบ สองทุ่มสิบห้านะ เราเนื่องจากว่าเขาเขาย่อนิดเดียวเมื่อวานนะ แล้วก็ ถ้าตามสัดส่วนของไฟโบนัชชีนะครับ Golden Ratio โซนแรกที่จะขึ้นมาก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยแตะ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วย่อมาหน่อย แล้วก็จะขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพตรงนี้กันว่า มันจะไปต่อได้ถึงไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูกราฟจริงนะ ผมไม่ดูผ่าน เอ็ม ที ไฟว์ แล้วกันนะครับ ถ้าดู เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ย ผมวัดไฟโบไว้ชุดหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย นะครับ High อยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ด นะ Low อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสอง นะครับ คือโดยตามสัดส่วนเนี่ยมันขึ้นผ่านโซนแรกมาแล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อย บวกบวก แต่ถ้าเขายืนเหนือนั้นได้เขาไปต่อเนี่ย มันจะเราไปเทรดอยู่ในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อย บวกไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะ นะครับ ทีนี้เราดูในภาพย่อยๆนะครับ ความน่าจะเป็นว่าจะไปต่อไม่ไปต่อเนี่ย เราดูภาพย่อยนะ เปลี่ยนไปดู time frame ที่เล็กลงนึงนะครับ สัก สิบห้า ทีนะครับ เราจะเห็นว่าเราพิจารณาจากรูนี่นะ นะครับ ผมให้ดูภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ คือตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยมันมีการยก high ยก low นะครับ แล้วก็ยิงยาวๆมานะครับ ถ้าดูตามความชันนะ แล้วก็ค่อยย่อมา แล้วก็ขึ้นยาวแบบนี้นะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นศูนย์นะ อันนี้เป็นหนึ่งนะครับ สอง สามน่าจะอยู่นี่นะ แล้วก็สี่อยู่นี่ ที่ขึ้นนี่กำลังเป็นห้านะครับ มันอาจจะเป็นปลายเทแล้วก็ได้นะ อาจจะขึ้นไปไกลนะ แต่ว่าเดี๋ยววัดกันว่าจะไปต่อถึงไม่ต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าตรงนี้คือศูนย์นะครับ อันนี้หนึ่งย่อสองนะ ขึ้นขึ้นสามอยู่นี่ นะครับ เดี๋ยวลองตีเส้นความชันดูนิดนึงนะครับ ผมจะตีเส้นจากโลสองเนี่ย แล้วก็ โลสี่เนี่ย มันพอจะเป็นแนวโน้มแบบนี้ได้ นะครับ ขึ้น หนึ่งย่อสองนะครับ ขึ้นหนึ่งนะ ย่อสอง ขึ้นสามพักสี่ แล้วก็อันนี้ขึ้นห้า นะครับห้าก็จะมีขึ้นย่อยเขาอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นไปได้เหมือนกันนะ นะครับ ขึ้นทางประมาณนี้นะ ทีนี้ อ่าเราเราเราพิสูจน์กันดูนิดหนึ่งว่า มันมันน่าจะไปถึงไหนได้นะ นะครับ อันนี้สามสี่เนี่ยเราเทรดอยู่ตรงนี้ ถามว่ามันจะไปถึงไหนเนี่ย เราจะวัดเทียบเอา นะครับ ก็จะใช้ high ตรงนี้ นะครับ แล้ว low นี่นะ แล้วก็เอามาวางที่ low นี่ครับ ถ้าดูตามแนวโน้มเนี่ยมันขึ้นมา เกิน หกจุดแปด แล้วนะ ถ้าตามสัดส่วนเลยนะครับ มันมีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้ หนึ่งแปดศูนย์ห้า หนึ่งแปดศูนย์หก เนี่ย แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะ ดูตัวเลขกลมๆก่อนแล้วกันนะครับ ศูนย์ห้า อ่า หนึ่งแปดศูนย์ห้า หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้โดยสัดส่วน แต่ทีนี้ถ้าเราดูในเทลย่อยนะ ขึ้น นะครับ ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ถ้า ถ้าเราจะวัดชุดย่อยๆดูอีกหน่อยนึงนะครับ อันนี้โลอยู่นี่นะ นะครับเดี๋ยวคร่าวๆนะ อันนี้เราเทียบเป็น หนึ่งเท่ามาวางที่นี่ อ่ะ คือระยะสั้นๆนะผมคาดว่านะ หนึ่งแปดศูนย์ห้า หนึ่งแปดศูนย์หกเนี่ยน่าจะน่าจะถึงนะครับ แต่ว่าไอ้หนึ่งศูนย์ไม่แน่ใจต้องตามดูนะ นะครับตราบใดที่ถ้าเราตี trend line แบบนี้นะ นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปเนี่ย อ่าหนึ่งแปดศูนย์ห้า หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปก็เราก็ยกจุดทำอะไรตามไปนะ แต่ถ้าสัญญาณที่จะพักเนี่ยเขาจะทิ้งหลุดแบบเนี้ย ลงมานะครับ แล้วก็ค่อยเด้งไปใหม่ไม่ผ่าน trend line จะลงมา อันนี้ค่อยพักนะครับ ก็เนื่องจากว่ามันเข้าโซนที่ใกล้จะพักได้แล้วนะฮะ ก็มันจะต่างกันตรงนี้นะ ตรงนี้เมื่อวานเนี่ยเขาพักชุดเล็กๆนะครับ แต่ถ้ารอบนี้พัก ถ้ามันขึ้นแบบนี้ แล้วรอบนี้มันพัก มันจะพักได้ลึกกว่านะ มันจะต่างกันนิดนึง นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยถามว่าไปได้ต่อได้ไหม ก็ดูแนวโน้มแล้วก็มาต่อได้นะครับ พัน แปดร้อยห้า พันแปดร้อยหก แถวนี้นะครับ แต่ถ้ามันไปไกลกว่าโซน พันแปดร้อยหก เนี่ย ก็ขึ้นมา พันแปดร้อยสิบ นะ ลองถือรุ่นดูก่อนนะครับ สำหรับคนที่ ถือนะครับ ถือบายนะครับ ต่ำกว่าเนี่ย หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เนี่ย ถือได้เรื่อยๆนะครับ ยังถือได้อยู่ นะครับ โซนที่ใกล้ที่สุดก็โซนนี้นะนะครับ ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้มา ก็จะขึ้นไปอยู่ได้ นะครับอลองถือดูประมาณนี้นะครับ ไอเดียของ XAU นะครับ เช้านี้มองว่ามีโอกาสจะขึ้นไปอีกนิดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ